สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับ วันนี้มาพบแพทย์ ขากระจกหักข้างหนึ่งครับ นี่ ตัวนี้ ขายึดหักครับไปชนต้นไม้ครับ ขายึดแบบฝั่งนี้ หักไปหนึ่งข้าง แล้วพอเวลาเราขับไปครับกระจกมันสั่น ทีนี้ไปเกี่ยวกับต้นยูคาครับ ขาดออกเลยครับ นี่เหล็กยึด ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ขาดออกไปเลย ตอนนี้ผมอยู่กับนายช่างสุดหล่อ ร้านสเตนเลสอลูมิเนียมครับ ร้านก็อยู่ที่ตรงข้ามกับ โลตัส อำเภอแคนดงเลยครับ ตอนนี้นายช่างกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ ไม่เข้าหอน หนาปวดเนาะ ข้างนอกนี่ยังมีทีมงาน เสียจันครับวิ่งดินอยู่ เอาละเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาประกอบกันครับ ตอนนี้ยังไม่ขันน็อต ก็จะมีเหล็กตัวนี้มาเหมือนด้านนั้นครับ ข้างบนครับ ดาวหายไปหนึ่งดวง เดี๋ยวให้นายช่างปีนขึ้นไป ถึงบ่ล่ะ อ้าวเรียบร้อยครับผม กลับมาเหมือนเดิมแล้ว นี่ มีกล้องเหมือนเดิมแล้วครับ หล่อเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปเราก็จะชำระค่าบริการ แล้วก็จะจากไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ